ล่าสุดราคาน้ำมันยังคงผันผวนนะครับ เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันปรับตัวลงไปแรงกว่า 4% เลยทีเดียวครับ หลังจากมีการรายงานข่าวนะครับว่านายกของอิสราเอลครับได้แจ้งต่อสหรัฐอย่างเป็นทางการนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยมีแผนนะครับจะถล่มเป้าหมายทางการทหารในอิหร่าน แต่จะไม่โจมตีแหล่งผลิตน้ำมัน หรือว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านครับ โดยคุณโจไบเดนนะครับได้มีการพูดคุยกับนายกเนทันยาฮูนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับแนวทางในการตอบโต้อิหร่าน หลังจากที่อิหร่านยิงขีปนาวุธเกือบ 200 ลูกนะครับไปโจมตีอิสราเอล ซึ่งการสนทนานี้เนี่ยก็ถือว่าสร้างสรรค์แล้วก็ตรงไปตรงมานะครับมีความคืบหน้า โดยคุณเนทันยาฮูบอกนะครับว่าอิสราเอลจะพิจารณาความเห็นของสหรัฐก่อนที่จะทำการตอบโต้อิหร่าน แล้วก็แผนการโจมตีนะครับจะอิงอยู่กับผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ของอิสราเอลด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีข้อมูลที่น่าสนใจประกอบกันนะครับ โดย IEA หรือว่าสำนักงานพลังงานสากลออกมาเปิดเผยนะครับว่าสมาชิกของ IEA ครับเตรียมพร้อมจะดำเนินการหากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางทำให้อุปทานของน้ำมันเนี่ยหยุดชะงักลงไป แล้วก็ IEA ออกมาเตือนนะครับเรื่องของภาวะน้ำมันที่ล้นตลาดเนื่องจากอุปสงค์ซบเซาด้วย โดยระบุครับว่าอุปสงค์น้ำมันของโลกหรือความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพียง 900,000 บาร์เรลต่อวันในปีนี้นะครับแล้วก็ 1 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีหน้า ซึ่งถือว่าลดลงมาอย่างมากครับเทียบกับระดับนะครับ ช่วงสิ้นโควิดนะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาร์เรลต่อวันครับนอกจากนี้นะครับความต้องการใช้น้ำมันของจีนจะปรับตัวลงมาด้วยนะครับแล้วก็แนวโน้มครับการผลิตน้ำมันของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาทำให้ demand ลดนะครับ supply เพิ่มราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวลงมา ประกอบกับกลุ่ม OPEC นะครับก็เพิ่งจะมีการออกมาคาดการณ์เรื่องของ demand น้ำมันเช่นกัน โดยว่าปีนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณขยายตัว 1.9 ล้านบาร์เรลลดลงมาจากระดับ 2 ล้านบาร์เรลนะครับที่เคยคาดหวังเอาไว้ก่อนหน้านี้ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับราคาน้ำมันก็เลยตกใจครับเมื่อคืนนี้เห็นแรงเทขายราคาติดลบไปกว่า 4% เลยทีเดียวครับ
ครับก็หลากหลายปัจจัยกดดัน ราคาน้ำมันนะครับก็ ยังไงก็ตามผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีเรื่องของเซนซิทีฟเรื่องสงครามเรื่องอะไรแบบนี้อยู่นะครับก็ติดตามสถานการณ์น้ำมันก็พลิกได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าดูโทนตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า ทั้งในฝั่งของ demand เองนะครับทั้งคาดการณ์อย่าง OPEC เรื่องของจีนนะครับ demand ที่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ฝั่ง supply ที่ดูเหมือนตลาดก็เล่นไปเรื่องล่วงหน้านะครับเรื่องว่าอิสราเอลจะโจมตี แหล่งผลิตน้ำมันก็ดูเหมือนโดนเบรกนะครับหลังจากไปคุยกับสหรัฐนะครับผมคิดว่าผมเป็นสหรัฐนะตอนนี้ผมก็คงไม่อยากกำลังจะเลือกตั้งนะครับผมก็ไม่ได้อยากเห็นภาพของราคาน้ำมันวิ่งนะครับแล้วก็มากดดัน เรื่องของทิศทางหรือมุมมองของเงินเฟ้อหรือมาขัดขวางการลดดอกเบี้ยนะครับก่อนที่จะเลือกตั้งนะครับยังไงก็ตาม ที่ดูเหมือนสหรัฐก็จะคิดอย่างนั้นนะครับก็คือพยายามไปพูดคุยกับอิสราเอลนะครับให้เบาได้ก็เบาหลบแหล่งผลิตน้ำมันได้ก็หลบนะครับก็ ยังไงสองประเทศนี้เขาก็หารือแล้วก็คุยกันเสมอนะครับ ก็ช่วยผ่อนคลายเรื่องของราคาน้ำมันลงมาได้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน